เกมเหรอ
เอาแล้วเราจะมาเล่นเกม ขับรถชนซอมบี้ เสียงเบาๆเลยเล่น เอาจังหวะนี้แมนชนตูมตามตูม ขี่เว้ยขี่เว้ยขี่เว้ย เนี่ย แม่รถมันต้องอย่างนี้สิวะถึงเขาเรียกว่าลูกผู้ชาย โอเคได้เวลาพลังตดปูสเล่นยา โอเคนะ เดี๋ยวจะมาอัปเกรดกันนะครับ อัปเกรดน้ำมันดีกว่าน้ำมันบ้านเตียอัปเกรดนี่ดีกว่า แม่รถซิ่งตีลังกา ว้าว นี่รถเบเบดเว้ยรถเบเบดต้องหมุนเว้ยแต่นี่รถฟุตบอลเว้ย ในการขับรถแบบเฟี้ยวฟ้าว อ้าว โอ้ย ใช้ในตัดโอ้ในตัดใช้ไม่ได้เลยจังหวะนี้ไอ้ตูดเอ้ย นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะจังหวะนี้ นี่เหลือแต่นี้อย่างเดียวโอ้โห โอ้ โอ้ เอาใช้ไม่ได้มันหมดแล้ว เอาดันที่สองโอ้ตังยังไม่พอเดี๋ยวเลยผมจะแนะนำรถก่อนนะครับ นี่คือรถคันแรกที่ผมใช้ แล้วคันที่สอง คันที่สาม คันที่สี่ คันที่ห้า คันที่หก คันที่เจ็ดคันที่แปดคันที่เก้านะครับ เล่นกันเลยนะครับ รถแรงมันต้องแข่งฟาสเจ็ด อ้าว จังหวะนี้ เอาละครับ เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อในพาร์ทหน้านะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ